ปาใช่แน่นอนผมมั่นใจ
เฮ้ย
ทำเป็นแบบไม่รู้ช่วงแรกๆอ่ะแล้วก็มารู้ตอนหลังเฮ้ยกูรู้ได้ไง
เฮ้ยผมว่าแล้ว
ผมว่าแล้ว
กลัวเป็นมึง กลัวเป็นมึงแน่นอน
กูบอกแล้วว่าเชื่อกู
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา Headliner
Boardgame Cafe
สวัสดีครับพีนัทครับ
สวัสดีครับบิ๊กครับ
สวัสดีครับปาครับ
สวัสดีครับเจ๋งครับ
สวัสดีครับแทนครับ
สวัสดีครับกันเนอร์ครับผม และในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Insider
โอ้ย
เคยเล่นกันหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย
ครั้งแรก
แอป เพราะว่าเกมนี้มันเหมาะกับพวกนักแสดงอย่างพวกเราทุกคน พวกตลกตะแลง
พี่กันเนอร์เก่งที่สุดสิ
ฮะไม่ใช่ปาร์คเหรอ
ไปดูกติกากันดีกว่าทุกคน
ครับผมด้วยกติกาครับ
ใครที่เป็นผู้นำลืมตาค่ะผู้นำดูคำค่ะ ใครเป็นจอมบงการ โอเค อ่ะลืมตา มาผู้นำคือ
เหมือนเป็นคนไม่ได้หลับตามาก่อนเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมตาเนี่ย
ลืมตามาตลอด
ตาดูสว่างสว่าง
ให้กล้องจับได้เลยว่าไม่ได้ลืม
เมื่อกี้เสียงขยับนิดๆอ่ะผู้นำอยู่นี่ผู้นำอยู่นี่
ผู้นำอยู่นี่ครับสนใจผู้นำหน่อย จับผิดแต่กูอยู่นะครับ
เริ่มนะหนึ่งสองสาม
มอไซค์เปล่า
ใกล้เคียงเฮ้ยไม่ใช่
เป็นสิ่งของหรือเปล่า
เป็นสิ่งของ
อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
ครับ
อยู่ในห้องนี้
ครับ
นั่งได้ไหม ครับ เก้าอี้หรือเปล่า
ไม่ครับ
โซฟา
โซฟาไม่ใช่ครับ
เบาะรองนั่ง
ไม่ใช่ครับ
ปิดไฟได้ปะ
ปิดไฟได้ครับ
ปิดไฟได้
มันเอาของวางไว้บนนั้นได้ปะ
ได้ครับ
โต๊ะ โต๊ะ
ไม่ใช่ครับ
เก้าอี้
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เก้าอี้ไปแล้วไหมหรอ
เก้าอี้หรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับอ๋อเดี๋ยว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 เอาใหม่ ฮะไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยผู้นำ
เดี๋ยวก่อนอะไรไอ้เมื่อกี้คืออะไร
อะไร จำได้แล้วจำได้แล้ว
อ๋ออ่ะต่อต่อต่องั้นต่อไหม
ต่อต่องั้น
งั้นต่องั้นต่อต่อ
ต่อโอ้ผู้นำกูไว้ใจไม่ได้เลย
หาเรื่องกันต่อมั่นใจได้อันนี้จำได้แล้ว
เป็นของที่ต้องใช้กับเก้าอี้เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่
ใช่
ใช่โต๊ะ
อาจจะ
โต๊ะไม้
ไม่ใช่
โต๊ะทำงาน
ไม่ใช่
โต๊ะหนังสือ
โต๊ะเรียน
ไม่ใช่
อันนี้คือเราไปทางโต๊ะแล้วเหรอสรุปว่า
มันบอกว่าเป็นโต๊ะอะ
เป็นโต๊ะเหรอ
ใช่เห็นไหมโต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าว
โต๊ะพัดใช่
เฮ้ย เฮ้ย
หมายถึงคำคือโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าว
อ๋อเอ้า
คุณป้าเป็นคนที่พูด
อะไรวะ
ว่าโต๊ะกินข้าวมาทุกคนคิดว่าคุณป้าใช่ insider หรือเปล่า
ป๋าใช่แน่นอนผมมั่นใจทำเป็นแบบไม่รู้ช่วงแรกๆอ่ะแล้วก็มารู้ตอนหลังเฮ้ยกูรู้ได้ไง
ยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ตอนนี้พูดเยอะแต่ในเกมมันมันยังไม่พูดสักคำเลย
กันอ่ะ คิดว่าคนที่เป็น insider จะไม่กระตกกระตากซึ่งคิดว่า
ก็เลยคิดว่าเป็นพี่กันเนอร์
ก็เลยคิดว่าเป็นกันเนอร์เพราะว่ากันเนอร์เงียบมาก
ไม่
เอาโหวตโหวตคิดว่าใครคิดว่าฉันเป็นยกมือขึ้น อ่า
ใครโหวตป้า
คิดว่าปาเป็น
อะไร
สองคน
อ่ะยังไม่
ยังไม่ใช่เสียงข้างมากงี้แปลว่าต้องมาหาตัว insider ตัวที่แท้จริง
ต้องหาตัว
กันเนอร์มึงนั่นแหละ
กูไม่ใช่ ไม่งั้นอ่ะ กูจะตอบเก้าอี้แล้วกูจะดีใจขนาดนั้นเหรอ
เฮ้ยทาน
ก็
ก็มีเหตุผล
ก็มีเหตุผล
แต่เนี้ยคิดว่าเจ๋งกับพี่บิ๊กอะน่าสงสัย
พี่สงสัยเจ๋งเหมือนกัน
อ้าวทำไมเจ๋ง
ผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันอะไรอะไม่ใช่
สงสัย
เออผู้นำครับ
ผู้นำคิดคิดว่าแบบใครมันตังหงิดตังหงิดแบบว่าตอบเยอะเกินไปแบบว่าชักจูงคนอื่นเกิน
โอ้ถ้าตอบเยอะกันแบบว่ากันเนอร์แล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่กู
พี่บิ๊กแล้วพี่แพนอ่ะ
พี่สงสัยปาร์คปาร์คกันเนอร์ตอนที่แบบหลับตาเหมือนได้ยินเสียงขยิบขยิบอะไรแบบ
เฮ้ยอย่างนี้มี
ทรงเหมือนแบบทรงเหมือนแบบพยายามจะไม่มีเสียงอะอารมณ์ประมาณนั้น
บีบูนบีบูน
คิดเอง
เพราะพี่ไม่ได้เป็นไงพี่ก็เลยขยับนู่นนี่ได้ตามสบาย ไม่กลัว
ก็บางทีก็คันอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้โหวตเหรอ
ให้รวมหัวกันโหวต
โอเคสามสองหนึ่งเจ๊
ผมกันเนอร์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 
อ่ะพี่บิ๊กเปิด
แท้จริงแล้วผมคือ
โจรเหรอ
คนทั่วไปครับ
เฮ้ยว่าแล้ว
ว่าแล้ว
กลัวเป็นมึงกลัวเป็นมึงแน่นอน
กูบอกแล้วว่าเชื่อกู
กลัวเป็นมึงแน่นอน
insider เปิดป้ายค่ะ
เย้
อย่างนี้ใครโหวตป้ามีไหม
โอ้ไม่มี
เจนป้าได้สอง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไม่น่าเลย
ผู้นำเผยตัวออกมา insider มาลืมตาค่ะทุกคนปึ้งใครคือผู้นำ
ผมผู้นำครับ
เย้
ต้องเปิดเลยนะเปิดเลยเปิดเลย
เป็นของใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับ
เป็นนะ
มอไซค์ไม่ใช่
ไม่
ใครมีหัวใจ
เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่
เป็นคนเหรอครับ
ใช่
อยู่ในครอบครัวไหมครับ
เอ่อเรียกว่าอยู่ในครอบครัวก็ได้
สามี
แบบพี่น้อง
แม่บ้าน
น้องชายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นอาชีพ
คนขับรถ คนขับรถ
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นอาชีพใช่ไหม
ใช่
ทหาร
ไม่ถามเหรอ
อ้าวไม่ตอบกูด้วย
กำลังกำลังคิดอยู่
พอถามแล้วไม่ตอบก่อนดิ
ทหารขอโทษขอโทษอยู่ในอาจ
ตำรวจ
อาจจะไม่ใช่ไม่
ทหารอากาศทหารเรือ
อาจจะทหารอากาศ
ทหารเรือ
นักบิน นักบิน
นักบินอวกาศ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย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 
insider อยู่นี่ครับ
นี่คิดว่าพีนัทไม่ใช่ เพราะว่า
เจ๋ง
มันมันจะไม่มีอีกรอบที่ insider จะพูดคำ keyword ออกมารอบที่ สอง เพราะว่ารอบแรก
มุกนี้ใช้ไปแล้ว
มุกนี้ถูกใช้ไปแล้ว
หรือว่าพี่นัทมันคิดว่าเมื่อกี้ไอ้ปามันเล่นตอบไปแล้วรอบนี้มันตอบคงไม่มีใครสงสัยหรอกมั้ง
ก็อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวนะใครว่าพี่นัทยกมือ
ผมว่าพี่นัทผมยังคำเดิม
อ่ะพี่นัทถึงเวลาเปิดเผยตัวตน
ฉะนั้นผมได้คะแนน
บอกแล้ว
บอกแล้วไม่เชื่อ
โอ้ผมบอกแล้ว
เจ๋งเหรอ
เจ๋งด้วยเจ๋ง
พอน้องเจ๋งแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยมามาทหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมตามเมื่อกี้เงียบ
ตานี้พูด
ตานี้พูดเยอะ
เออ
ชี้เจ๋งครับ
ผมชี้พี่กันเนอร์ครับ
เราว่าปาร์คเหมือนเดิม
เฮ้ยมาฉีกเว้ย
เพราะปาร์คเป็นคนเปิดเรื่องเรื่องอาชีพไม่ไม่ใช่เจ๋ง
พี่แพนอ่ะเป็นคนพูดออกมาเองว่าอาชีพ
เออ
เจ๋ง
ผมว่า
นี่คิดว่าเจ๋ง
ตอบเจ๋งครับ
เจ๋งครับ
อ่ะผมพี่กันเนอร์ครับ
งั้นเฉลยเลยเหรอผ่านนี่แหละ เย้
ผู้นำลืมตาขึ้นมา
ฉันต้องลืมตาอยู่แล้วเพราะฉันเป็นผู้นำ
เออโอเคโอเค
ทำไมปาร์คมันมีบทบาทเยอะจังเลยวะ
สามรอบ
ไม่เคยมีอะไรมาฝั่งนี้บ้างเลยอ่ะ เป็นสิ่งมีชีวิต
เป็นสิ่งของไม่เป็นสิ่งชีวิต
มอไซค์
ไม่ใช่
มันต้องถูกบ้างเหรอวะ
เครื่องเขียนเหรอ
ไม่ใช่
อยู่ที่บ้านไหม
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
ดินสอ
ไม่
ใช้ไฟฟ้าไหม
ใช้
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ไม่ใช่
สามารถสามารถพกใส่รถไปด้วยได้ปะ
ไม่สามารถ
ขับรถแล้วเห็นได้ปะ
ได้
มีขนาดใหญ่ใช่ไหม
สถานที่ท่องเที่ยวเหรอ
เอ้ยใหญ่ใช่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหรอ
ไม่ใช่
ใช้ไฟฟ้า
เอาสถานสถานที่ท่องเที่ยวที่ใช้ไฟฟ้า
เออถามอะไรพี่
ใจเย็นใจเย็น
สมอง
เคลื่อนที่เองได้ไหม
ไม่ได้
มีไฟในตัวเองปะ
อาจจะ
เสียบปลั๊กแล้วมีไฟปะ
ไม่ใช่
หลอดไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบตเตอรี่รถไม่ใช่
คนเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห
เอาไว้ทำงานหรือเปล่า
ใช่มันเอาไว้ทำงานของมัน
หมายถึงหมายถึงมันทำงานเอง
ใช่
มีสามพยางค์ใช่ไหม
ใช่
หม้อแปลงไฟเหรอ
ไฟฟ้าพี่แม่ไฟฟ้า
คำว่าไฟฟ้าอยู่ข้างหลังสองพยางค์
ตู้ไฟฟ้า
ไม่ใช่เสา
เสาไฟฟ้า
เฮ้ย เสาไฟฟ้าเข้ามาได้เหรอ
เมื่อกี้กูไปปลาไหลไฟฟ้า
คือกันเนอร์ดูฉลาดมากแล้วเนี่ย
กูฉลาดแบบนี้ทุกรอบอยู่แล้ว
เออ
ไม่คำวันนี้มึงแปลกเลยบอกมีสามพยางค์ใช่ไหมคำว่าไฟฟ้าอยู่ข้างหลังใช่ไหมแล้วรู้ด้วยว่าไฟฟ้าอยู่ข้างหลัง
กันเนอร์ชี้ใครอยากรู้ก่อน
กันเนอร์ชี้แพน
พี่แพน
ไม่ใช่
ใครที่โหวตก็คือ
ได้คะแนนไป
ได้อ่ะมา
เอาเอาเดี๋ยวก่อนเปิดให้พี่กันเนอร์ก่อนผมว่าทุกคนจะได้
กันเนอร์ก็จบแล้วแล้วล่ะ
เอ้ย
เธอนั่นแหละ
เอามาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิ๊กไปสุดท้ายผมมั่นใจ
เออนั่นแหละ แพนเหรอ
แน่เลย
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
พี่ไป
เฮ้ยกูว่ามีนัดแน่เลย อย่าบอกนะมึงอ่ะ
โอ้ไม่ไม่นึกเลยอ่ะไม่นึกเลยอ่ะ
ใครโหวตพี่นัทไหมนะ
ไม่มี
ไม่มีโอเคเท่ากับว่าพี่พีนัทได้ไป
สองคะแนน
ผู้นำลืมตา Insider ลืมตาทุกคนลืมตาได้
ปึ้ง
ใครคือผู้น
ผมเองนี่
ผู้นำแบบนี้เราจะอยู่ยังไงอะ หนึ่งสองสาม
เป็นสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่มี
เป็นสิ่งของเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เป็นการ์ตูนเหรอ
อย่าใช่
การ์ตูน
ใช่ใช่ใช่
โดเรมอน
อ่าไม่ใช่
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นไหม
ไม่ใช่
เป็นการ์ตูนตะวันออก
มันคือโซนไหนนะ
มันคือการ์ตูนฝรั่ง
การ์ตูน
ใช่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 
เป็นการ์ตูนที่เป็นคนหรือเปล่า
ก็ใช่
เอางี้เป็นคนแปลงร่าง
เป็นเทนเป็นไปได้
เป็นเห็นเป็นไปได้
อยู่ในเรื่องเป็นเทนปะ
ไม่ใช่
แปลงร่างเพื่อช่วยคนใช่ไหม
ไม่ใช่
แปลงร่างเพื่อประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเป็นการ์ตูนแบบเมื่อนานมาแล้วใช่ไหม
ใช่
การ์ตูนนี้แกรู้จักใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้
อ้าวแล้วตอบได้ไงว่าใช่ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้คืออเมริกาเหรอ
ไม่แน่ใจ
ลูนี่ตูน
ใช่ก็ได้ใช่
ไม่ใช่ผู้นำกู
อะไรวะ
ไม่ใช่
เป็นหมาป่าเหรอ
เคยทำเป็นภาพยนตร์ไหม
เอ้าแล้วบอกไม่เคยดู
ตั้งแต่ไม่เคยดู
แล้วมึงรู้ได้ไง
เออเรารู้ได้ว่ามี
คุ้นคุ้น
เป็นตัวดีไหม
เป็นตัวดีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นตัวร้าย
ใช่ใช่ใช่
เวนอม
ไม่ใช่
อ่ะ Insider ช่วยหน่อยเร็ว Insider ไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
พูดเลยออกมาหน่อยใบหน่อย
Insider รีบรีบหน่อย จะหมดเวลาแล้ว
บินได้ไหมบินได้ไหม
ได้ได้ใช่
แบทแมน
ไม่ใช่
แดกูล่า
อุ้ย
ไม่ใช่
กินเลือดปะ
ใช่
เฮ้ย
ซอมบี้
ไม่ใช่
มันเหมือนมีคนตอบไปแล้วเมื่อกี้ที่ไม่ใช่แดกูล่า น่าสงสัยอีกแล้ว
กูอีกแล้ว
เดี๋ยวอยู่พี่มีก็แบบพี่มีก็เลยนะ
เดคูล่า
พี่บิ๊กอะตอบเดคูล่าก่อน
ไม่ใครบอก
แต่ผมว่าแพนเพราะตอนที่ทุกคนงงไม่รู้จะไปทางไหน แพนเป็นคนที่ขึ้นมาแล้วตั้งคำถาม แล้วก็ถูก
ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าเพราะผมอะผมเป็นคนที่
มึงคิดอย่างนั้นเหรอ มึงคิดเหมือนกันเหรอ
คิดเหมือนกัน
เอาเอา
ตอนแรกผมคิดว่าพี่จะคิดอย่างนั้น ผมมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์เยอะมาก เจมบอกว่ามีการ์ตูนผมก็เลยไม่คิดเพราะว่าแวมไพร์ไม่ได้เกิดจากการ์ตูนมันเกิดจากนิยายที่สร้างโดยเขาดาโคร เป็นของอาณาจักรโรมาเนีย
เอออันนี้เขามีความรู้
แล้วไปสร้างเป็นแวมไพร์ก็คือเป็นดราคูล่าโดยแบรมสโตเกอร์ อันนี้คือแบบเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ซึ่งดูหนังมา ก็คือเอาง่ายๆคือไม่ใช่ไม่ใช่กู
ทางไง
ลองโหวตพร้อมกัน
มาชี้นิ้วขึ้นฟ้าหนึ่งสองสามเอ้ยทำไมชี้ฉันนะ
ครับ
ขอขอเปลี่ยนเป็นชีวิตบิ๊ก
ก็โอเค
ผมเปิดก่อน
โอ้ย
เฮ้ยพี่แพนเหรอ
เอา
เฉลยเลย
อ่าผมผมเป็นเองครับผมเป็นเอง
คะแนนแรกเว้ย
เฮ้ย ได้คะแนน
ประมาณนี้ไปชนะไป
เย้
ใครคือผู้นำยอดเยี่ยม
ว่าผมอะมันคือความของผมมันยากพี่
แต่พี่โหวตให้เลยยอดแย่อะ
มีคะแนนคนทั่วไปยอดเยี่ยมปะ
โอ้อันนี้กันเนอร์ต้องได้นะ
คะแนนต้องได้นะ
เออกันเนอร์ต้องได้นะ ก็สนุกกันไหมครับสำหรับเกม Insider วันนี้ ถ้าสนุกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Headliner ด้วยนะครับสำหรับเกมต่อไปเนี่ย จะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามพวกเราในรายการ Headliner
Boardgame cafe